ปัญหาโลกแตกมากของหมอสายทำหน้านะคะ ก็คือคนไข้มาปรึกษาว่าอยากสวยเหมือนในแอปอะค่ะทำยังไงดีถามหมอว่าไม่ทำอะไรจะง่ายกว่า จริงๆ เอาอย่างนี้ทั่วไปอะค่ะเวลาเราไปผ่านแอป สิ่งที่หมอเคยนั่งวิเคราะห์ดูนะ คือหน้าเรามันจะเต็มขึ้น ดังนั้นนะคะในคนที่มีแบบความโบณจุดไหนบริเวณไหนอะค่ะอาจจะต้องเติมฟิลเลอร์ให้มันหายโบเนาะอย่างเช่นใต้ตาโบ ใต้ตาพองหมับโบ แก้มโบ หรือว่ามีร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยค่ะ เวลาเราไปผ่านแอปอะเราจะไม่เห็นร่องพวกนี้เลยมันจะ smooth กลายเป็นหน้ารูปไข่ อันนี้คือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ก็คือพวกฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำเนอะดังนั้นงานผิวก็ต้องทำมีสิวมีฝ้าก็ต้องรักษาค่ะ texture ผิวรูขุมขนอย่างเงี้ยก็ต้องได้ ดังนั้นพวกจะเป็นหัตถการเกี่ยวกับเรื่องงานผิวเลเซอร์ลบรอยฝ้า ลบรอยดำต่างๆ ปรับหน้าใส หรือเลเซอร์กระชับรูขุมขน งานฉีดผิวให้ผิวฟูเด้ง อันนี้ก็อาจจะต้องทำงานฉีดผิวที่เหนือไปกว่านั้น คือฉีดผิวให้เหมือนผิวมันมีน้ำอิ่มน้ำอยู่ข้างใน พวกฟิลเลอร์งานผิวต่างๆ ในปัจจุบันที่เป็นที่นิยม เพื่อต้องการให้เวลาถ่ายรูปขึ้นมาค่ะ มันจับแสงสะท้อนถ้าถ่ายรูปแล้วสวยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าหน้าเราขาวทั้งหน้านะ อันนั้นนะไม่ได้สวย หน้าที่สวยก็คือมีแสงสะท้อนในจุดที่มันควรจะสะท้อน ได้แก่จุดที่เป็นจุดเด่นของหน้าได้แก่หน้าผากโหนกแก้มสันจมูกเหมือนเวลาเราไฮไลท์อะพวกนั้นนะคะเราสามารถใช้ตัวฉีดงานผิวไปฉีดและดีไซน์และโฟกัสให้มันมีความพุ่งตรงบริเวณนั้นได้ อันนี้ก็จะดีขึ้น